ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูการพัฒนาการให้บริการด้านไฟฟ้านะคะ ที่งานมหกรรมคุณภาพ พี อี เอ Journey to the Top Performance เส้นทางสู่ความเป็นเลิศค่ะ ซึ่งแต่ละเขตจะส่งผลงานนวัตกรรมเข้าแข่งขันนะคะ เพื่อพัฒนาการให้บริการค่ะ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่ามิเตอร์หน้าบ้านเราเนี่ยมันหมุนไวเกินไปหรือเปล่า มันกินไฟผิดปกติไหมนะคะ เราจะเรียกการไฟฟ้าเข้ามาทดสอบได้อย่างไรบ้างค่ะ ทางด้านของการไฟฟ้านะคะเขามีการคิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ชนะระดับเขตแล้วนะคะ แล้วก็ส่งเข้าประกวดในงานมหกรรมคุณภาพนะคะ ได้รางวัลเหรียญเงินด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูนวัตกรรมตัวนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เวลาที่ชาวบ้านเขาสงสัยว่ามิเตอร์เขาเดินเร็วหมุนเร็วเนี่ย เราจะพิสูจน์ให้เขารู้ได้ยังไงล่ะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้าเนี่ยมีการตรวจสอบมิเตอร์อยู่ สอง แบบ ก็คือการนำนำมิเตอร์แบบเดียวกันขนาดเดียวกันไปติดตั้งเปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ หนึ่ง วัน แบบวิธีที่ สอง ก็คือการคำนวณด้วยมือคำนวณด้วยจากการใช้ไฟ แล้วก็อัตราการหมุนของจานมิเตอร์
อืม
และคำนวณออกมานะครับ ก็จะได้เป็นค่า error ออกมา นวัตกรรมตัวนี้ใช่ไหมครับ
testing meter อ่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องตรวจสอบความเที่ยงตรงของมิเตอร์ ตัวนี้จะตรวจสอบการหมุนของมิเตอร์นะครับว่าในหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดวัดอัตราการใช้ก็คือกระแสไฟฟ้า ว่าตอนนี้ผู้ใช้ไฟใช้ไฟอยู่กี่แอมป์นะครับนี้แรงดันไฟฟ้าขณะนั้นนะครับ เข้ามาประมวลผลในเครื่องตัวนี้ออกมาเป็นค่า error ออกมาครับ ได้ค่า error ออกมาว่ามิเตอร์เครื่องนี้ error กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บวกลบเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ หมุนเร็วหรือหมุนช้าไป
อย่างตัวนี้พอ test แล้วใช้เวลานานแค่ไหนคะ
เครื่องหนึ่งประมาณ สิบ นาที
มันจะ error ได้แค่กี่เปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้ากำหนดไว้คือบวกลบไม่เกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกลบแล้วผิดผิดไปมากกว่านี้ก็ถือว่าผิดปกติ
ผิดปกติครับ
อืมค่ะ แล้วเจ้าเครื่องนี้เนี่ยได้ทดลองใช้จริงยังคะ
ตอนนี้ทดลองใช้จริงอยู่ในเขตการไฟฟ้าอำเภอหนองแคครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปดูนวัตกรรมตัวอื่นๆบ้างค่ะ ท่านผู้ชมคะ ลมร้อนที่ออกจากคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ตั้งอยู่นอกบ้านเราเนี่ยเขาสามารถเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่งประกวดครั้งนี้ได้รางวัลเหรียญทองแดงมาด้วยนะคะ มาที่บูธของการไฟฟ้าภาคกลางเขตสองชลบุรีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หลักการทำงานของการปั่นกระแสไฟฟ้าตรงนี้เอาอะไรมาใช้บ้างคะ
คือใช้ลมจากคอมเพรสเซอร์ครับที่เราปั่นทิ้งออกมา
พอเราได้ลมร้อนตรงนี้มาแล้วเนี่ยเราไปทำอะไรต่อ
ลมร้อนตัวนี้นะครับมันจะผ่านไดนาโม
ค่ะ
ผ่านไดนาโมใช่ไหมครับเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรงผ่านชุด controller แล้วก็เก็บในแบตเตอรี่ครับ
อ๋อ แล้วก็ดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นั้นเป็นกระแสสลับ
ดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ใช่ไหมครับผ่านชุดอินเวอร์เตอร์
ค่ะ
ครับเป็นกระแสสลับครับผม
แล้วก็ได้กระแสไฟฟ้าอย่างแอร์เครื่องนี้เนี่ยกี่ บี ที ยู คะ
ตัวที่ทดลองนี่คือหนึ่งตันนะครับ
แอร์หนึ่งตันก็จะได้ไฟฟ้าประมาณสักกี่วัตต์คะ
ตอนนี้ที่ผ่านชุดอินเวอร์เตอร์ครับจะได้พันหนึ่งพันวัตต์
อืมค่ะลงทุนไปเท่าไหร่
เก้าพันกว่าบาท
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะเวลาที่ฟิวแรงสูงขาดนะคะหรือว่าที่ทั่วไปเข้าใจว่าหม้อแปลงระเบิดเนี่ยค่ะไฟดับเป็นวงกว้างเลยนะคะจะแก้ปัญหาให้ไฟติดได้รวดเร็วอย่างไรแล้วก็การทำงานปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านด้วยนะคะตรงนี้แหละค่ะมีการคิดนวัตกรรมใหม่ๆตรงนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวมาสอบถามจากทีมงานของการไฟฟ้ากันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะปัญหาที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทีมงานไฟฟ้าแก้ปัญหายังไงคะ
ครับจากที่ว่าผมอยู่หน้างานนะครับจะได้รับโทรศัพท์ทางไฟฟ้าครับหม้อแปลงระเบิดก็จะมีเสียงตุ้มขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่หม้อแปลงระเบิดครับแต่เป็นอุปกรณ์ฟิวแรงสูงนะครับที่ระเบิดก็คือฟิวมันขาดครับเมื่อระเบิดมันจะเกิดเสียง
อ๋อคือที่ห้อยมาลงมาแบบนี้เนี่ยเอามือไปจับไม่ได้
ไม่ได้ครับอันตราย
มันอันตรายมันเป็นไฟฟ้าแรงสูง
ครับผม
อ่าแล้วไฟฟ้าแก้ปัญหายังไงคะ
ทางพนักงานช่างนะครับก็จะใช้ไม้ฉนวนครับในการสอยกระบอกลงมานะครับซึ่งการสอยในปัจจุบันนะครับ จะพบว่ากระบอกฟิวมันไม่มีความมั่นคงในการนำลงมาครับ ซึ่งปัจจุบันหน้างานนะครับอาจจะมีรถหรือว่ามีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นของทรัพย์สินผู้ใช้ไฟนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ทางกลุ่มนะครับเลยคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาครับเพื่อที่จะแก้ไขครับ
อ๋อคือตัวนี้ คล้ายๆตัวหนีบ
ครับเหมือนคล้ายๆไม้หนีบผ้าครับจะเข้าออกได้
หนีบก่อน แล้วค่อยสอย อ๋อค่ะ
ซึ่งจากเมื่อถอดแล้วนะครับก็จะพบว่าไม่สามารถที่จะหล่นลงไปได้นะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้ ทรัพย์สินชาวบ้านนะครับถูกได้รับความเสียหายถึงแม้แต่ว่าหล่นแล้วก็จะยังติดอยู่ที่ไม้หนีบของเรานะครับ
อืม คือเป็นเหมือนตัวล็อก
ครับผม
ไม่ให้ฟิวส์ตัวนี้ตกลงไป
ครับ
นะคะไม่ไปทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านที่อยู่ย่านนั้นด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนวัตกรรมตัวนี้นะคะก็ช่วยให้ซ่อมไฟได้เร็วไฟมาเร็วชาวบ้านก็มีความสุขใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ทำลายทรัพย์สินด้วยค่ะ
ผลงานนวัตกรรมเหล่านี้ส่งเข้าแข่งขันในงานมหกรรมคุณภาพ พี อี เอ ในปีนี้ โดยมีคุณสุรศักดิ์ไตรทาน รองผู้ว่าการทรัพยากรบุคคล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ เป็นประธานในพิธี รองผู้ว่าการ พี อี เอ บอกว่างานนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยในการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนำไปสู่การสร้างมาตรฐานการปฏิบัติงาน โดยยึดหลักแนวคิดในการพัฒนาองค์กรตามนโยบายการบริหารและพัฒนาของ พี อี เอ ในยุทธศาสตร์ที่ สี่ Sustainable กลยุทธ์ที่ สิบสอง ส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ นำศักยภาพของบุคลากรออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เราส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานในทุกภาคส่วนที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับได้คิดค้นงานในหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยนะครับมีปัญหาอะไรนะครับก็ต้องนำปัญหานั้นมาสู่แนวทางการแก้ไข หรืองานตรงไหนไม่มีปัญหาแล้ว แต่ดูแล้วขั้นตอนการบริการยังล่าช้าอยู่ ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ก็นำมาปรับปรุงลดขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะทำให้การบริการของลูกค้าได้รับความสะดวกมากขึ้น
ท่านผู้ชมคะ นอกเหนือจากการพัฒนาการให้บริการด้านไฟฟ้าแล้วนะคะ เรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าในการทำงาน ก็เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมากค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ พี เอ เขาจัดงานสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานนะคะ
โดยมีรองผู้ว่าการ พี เอ เป็นประธานในการเปิดงาน คุณสุรศักดิ์ย้ำว่า พี เอ ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานค่ะ
การจัดงานสัปดาห์ความปลอดภัยในครั้งนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมหลักๆก็คือเราต้องการที่จะให้ทีมงานความปลอดภัยของแต่ละการไฟฟ้าเขตได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันโดยจัดนิทรรศการนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการบรรยายด้านความปลอดภัยนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือการที่จะให้โล่และใบประกาศสำหรับการไฟฟ้าที่มีความต่อเนื่องในการที่ดูแลไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องห้าปีขึ้นไปนะครับหรือห้าปีแล้วก็สี่ปีแล้วก็สามปีลงมานะก็หมายถึงว่าการไฟฟ้าพวกนี้มีระบบการทำงานที่ดีเพียงพอในการที่จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการไฟฟ้าอื่นๆ
นอกจากนี้ยังมีการประกวด Miss Safety พี อี เอ สองพันสิบห้า ซึ่ง Miss Safety จะเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์งานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานขององค์กรค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ สวัสดีค่ะ